สวัสดีคนรักน้องแบ๊วแล้วก็สวัสดีพี่ๆแฟนหมัดมวยทุกท่านนะคะ ก่อนรับฟังข้อมูลมวยขออนุญาตแนะนำพักยกผู้สนับสนุนรายการ พักยก24 จบครบเครื่องเรื่องมวย มีมวยเดี่ยวมวยสเต็ป add ID ไลน์มานะคะ @pk24 @pk24 มีแอดนำหน้าทุกครั้งนะคะเรื่องการเงินมั่นคง 100% น้องแบ๊วการันตี ทีเด็ด7สีชอบหลังชั่ง อาทิตย์ที่ 21 เมษายน 2567 เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆ กด Subscribe กระดิ่ง แจ้งเตือนรอไว้เลยนะคะ และถ้ารักหนูเอ็นดูหนูฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ น้องแบ๊วสวัสดีทีเด็ด7สี ชอบหลังชั่ง เรทมวยไทย7สีล่าสุดคู่ที่ 1 เรทเปิดไปที่มุมแดง ฉลามเงินเป็นต่อ 5-3 และคู่ 2 เรทเปิดไปที่ราคาเสมอเป็ก ส่วนคู่ 3 เรทเปิดไปที่มุมแดงสิงห์ดำเป็นต่อ 19 และ คู่เอกนะคะเรทเปิดไปที่ราคาเสมอ 2 พยัคฆ์มุมน้ำเงินค่ะ ก็มารับฟังข้อมูลมวยเด็ดๆ อีกสักรอบค่ะ แล้วค่อยตัดสินใจ ที่เด็ดชอบหลังชั่ง ขออนุญาตทวนโปรแกรมมวยไทย7สี อาทิตย์ที่ 11 เมษายน 2567 อีกสักครั้งนะคะ คู่ที่ 1 ฉลามเงินสิทธิ์ฉลามขาว เจอกับโชคพิชิตโชติบางแสน เมื่อเช้าฉลามเงินชั่งได้ 112 ปอนด์พอดีค่ะ ส่วนเจ้าโชคพิชัยนะชั่งได้ 112.2 ลด 0.2 ค่ะ และคู่ 2 เป็กปตททองทวี เจอกับใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไซทอง คู่นี้ชกกันที่พิกัด 112 ปอนด์ค่ะ เมื่อเช้าเป็กกับใจสิงห์ชั่งได้พอดีนะคะ 112 ปอนด์ และคู่ 3 สิงห์ดำเกียรติภูเฟื่องเจอกับเพชร1เพชรมวยไทย ยิมนะคะ คู่นี้ชกกันที่พิกัด 111 ปอนด์ค่ะ เมื่อเช้าสิงห์ดำชั่งได้ 111.4 นะลด 0.4 ส่วนเพชร1นะชั่งได้ตามพิกัด และคู่ 4 นะคะ เพชรบ้านไร่สิงห์มาวินเจอกับ 2 พยัคฆ์บูมเด็กเซียนนะคะ คู่นี้ชกกันที่พิกัด 112 ปอนด์เป็นคู่ป้องกันแชมป์นะคะ เมื่อเช้าชั่งได้พอดีเวททั้งคู่นะคะ คู่ที่ 1 ฉลามเงินสิทธิ์ฉลามขาวเจอกับโชคพิชิตนะคะ คู่นี้ชกพิกัด 112 ปอนด์ค่ะ เมื่อเช้าเจ้าโชคพิชัดนะคะลด 0.4 นะคะ ก็เป็นนักชกอายุ 17 ปีทั้ง 2 คนนะส่วนสูงเท่ากันค่ะ 170 เซนติเมตรแต่ในรูปดูมุมน้ำเงินเจ้าโชคพิชิตดูสูงใหญ่หนากว่านะคะ ก็มุมแดงเป็นมวยมาจากหาดใหญ่สงขลาวันนี้ชกกับมวยมาจากวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะ การผ่านมวยมุมแดงดูดีกว่า 50 ครั้ง ส่วนน้ำเงิน 30 ครั้งค่ะ คนหนึ่งเป็นมวยซ้ายครบเครื่องเข่าในเหนียวแน่นขยันออกอาวุธ มีลูกพยายามสูงนะคะ ยิ่งตกเป็นรองยิ่งขยันนะคะ ส่วนมุมน้ำเงินนะก็เป็นมวยทรงบู๊เตะขาต่อยหมัดนะคะ ฟอร์มล่าสุดนะคะแพ้เจ้าใจสิงห์มา แต่แพ้แค่ใจสิงห์คนเดียวนะคะ นอกนั้นชนะน็อกมา 2 ไฟต์รวดค่ะ ซ้อมที่มุมแดงซ้อมที่สิงห์มาวินนะส่วนเจ้ามุมน้ำเงินเจ้าโชคพิชิตซ้อมที่วอสุขสันต์เพชรบูรณ์ค่ะเมื่อเช้า2คนก็ชั่งได้ตามพิกัดนะมุมแดงเป็นมวยซ้ายสูงยาวฝีมือครบเครื่องเตะได้ทั้งซ้ายขวาต่อยแรงบู๊ดุดันวงในคว้าคอจับปั้มตีไปแข็งแกร่งแข็งแรงแฝดน้องนะคะส่วนมุมน้ำเงินนะเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเตะหนักต่อยแรงนะหน้าดีวงในไล่แขนยัดไส้แรงเข่าในเหนียวแน่นเหมือนกันมีลำตายนะมวยตัวนี้มีของนะคะ ฟอร์มการชกก็แพ้2ชนะ2เหมือนกันค่ะคู่นี้นะคะดูจากช่วงการชกตามรูปภาพนะคะมุมน้ำเงินโชคพิชิตดูดีกว่าดูหนากว่าแต่เลทตกเป็นรองถึง 5-3 รองนะคะคู่นี้หนูก็มีตัวชอบในใจนะคะมองว่าถ้าเจ้า ฉลามเงินนะคะเข้ามวยแบบรวดเร็วหนูมองว่า รวดเร็วดูดีจริงค่ะแต่รวดเร็วไม่โดนเป้านะคะต้องโดนเป้าค่ะส่วนเจ้าโชคพิชิตมองดูช้ากว่าแต่วันนี้ได้สูงได้ยาวนะคู่นี้อาจมีเอาถึงน็อกค่ะชอบไปที่มุมน้ำเงินโชคพิชิตนะคะใครไม่ชอบสวนได้เลยค่ะลองไป ส่วนคู่2ยาวไปค่ะ เป็กปตท.ทองทวีวันนี้เจอกับใจสิงห์ลูกเจ้าแม่สายทองนะคะคู่นี้ชกกันพิกัด112ปอนด์ค่ะดูจากรูปภาพเนื้อตัวนะคะเจ้าเป็กส่วนสูงเตี้ยกว่า5เซนนะคน153อีกคน158นะใจสิงห์สูงกว่า5เซนนะคะก็ยังยืนยันคำเดิมนะคะคู่นี้เคยแพ้กันมาที่ภูธรนะคะบางคนก็พูดว่า เจ้าใจสิงห์ไม่ได้แพ้นะคะก็คือแบบว่าเหมือนว่ากรรมการเอาเป็กอะไรแบบนี้นะแพ้ก็คือแพ้ค่ะเคยแพ้กันมาวันนี้ก็จะแพ้เหมือนเดิมนะคะเป็กนะคะก่อนมาถึงรอบนี้ก็เจอนักชกมาถึง3คนนะคะหลากหลายก็กินมายากทั้ง นิวปกรณ์ทั้งเจ้ายอดนาทีแล้วก็ทั้งฉลามเงินก็น็อกฉลามเงินมาได้ก่อนนะคะก่อนเขาน็อกเขาก็เกือบร่วงเหมือนกันค่ะแต่ด้วยความเก๋านะคะเลยเอาอยู่นะคะวันนี้ก็ด้วยความเก๋าหัวจิตหัวใจดีก็จะเอาอยู่เหมือนเดิมใจสิงห์นะคะก็ชนะมา3ครั้งเข้ารอบมารอเพื่อนๆก่อนคนอื่นนะคะก็เหมือนผ่านมวยมาแค่2คนนะคะโชคพิชิต2ครั้งที่ชนะแล้วก็มาชนะเพชรเมืองเหนือ1ครั้งนะคะก็ยก2เตะขาก็ได้นับน็อกนะคะหนูก็มองว่าน้องเขายังไม่ได้เจอมวยหลากหลายนะคะก็ยังไม่ได้ออกกำลังกายกำลังแข้งกำลังขานะคะยังไม่ได้วัดความอึดถึกทนว่าถ้าเจอมวยยากๆมาจะผ่านหรือไม่ผ่านนะคะแต่ก่อนที่มาชกที่ช่องเจ็ดสีมวยรอบนะคะก็เคยแพ้โรโบคอปนะคะส่วนโรโบคอปมาชกมวยรอบนะคะฉายไว้ก็เหมือนแพ้รวดนะคะตกรอบไปแล้วค่ะคู่นี้ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะคะชอบไปที่เป็กค่ะราคาวันนี้ก็ร่วงลงมาเหลือที่แค่ราคาเสมอเป็กค่ะราคาดีแบบนี้ต้องใส่ไปค่ะ ฟันธง และคู่ที่3รองคู่เอก สิงห์ดำวันนี้เจอกับเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยยิมคู่นี้เลทเปิดไปที่มุมแดง เป็นนักชกอายุ19ปีนะคะมุมแดงเจอกับนักชกรุ่นน้องอายุ18ปีฝรั่งเศสนะคะห่างกัน1ปีส่วนสูงมุมแดงนะคะสูง167เซนติเมตรสูง กว่าเตี้ยกว่ากันแค่1เซนนะเจ้าเพชร1 168เซนค่ะก็เป็นมวยมาจากคนหนึ่งสุราษฎร์อีกคนหนึ่งฝรั่งเศสนะคะการผ่านมวยมุมแดงดูดีกว่า60ครั้งค่ะแดะน้ำเงินนะผ่านมา40ครั้งนะมุมแดงเป็นมวยซ้ายมวยฝีมือนะคะส่วนเจ้าเพชรหนึ่งเป็นมวยครบเครื่องมีหมัดมวยทรงมวยสากลผสมผสานอยู่นะคะตามที่หนูเคยพูดไว้นะคะ ก็ทำการฟิตซ้อมมุมแดงนะทำการฟิตซ้อมที่ร่มโพยิมเขตคลองเตยส่วนมุมน้ำเงินนะคะทำการฟิตซ้อมที่เพชรมวยไทยค่ะน้ำหนักปล่อยๆของมุมแดง53กิโลส่วนเพชรหนึ่งใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะ54กิโลนะเวทที่ชกดีที่สุดของมุมแดงก็110 108ไม่เกิน110นะวันนี้เพิ่มเวทมาชก1เวทนะก็ไม่มีปัญหาค่ะส่วนมุมน้ำเงินนะคะก็เวทที่ชกแล้วเก่งเหมือนกันค่ะ109ไม่เกิน110นะคะก็เพิ่มเวทมาชกคนละ1เวทนะคะเพราะวันนี้ชก111ปอนด์นะคะเมื่อเช้านะคะก็ชั่งได้พอดีกันนะคะ111ปอนด์ เจ้ามุมแดงนะสิงห์ดำนะเป็นมวยซ้ายจัดจ้านนะคะศอกคมเข่าในเหนียวหนึบหนับเตะต่อยซ้ายแรงบู๊ดุดันไปแข็งแกร่งกว่าขยันตื้อดีนะคะยิ่งชกยิ่งเก่งก็หนูลงในข้อมูล13ไฟท์นะพ่ายแค่2ครั้งถ้าเอารวมๆแบบถึงปัจจุบันนะก็14ไฟท์ค่ะไฟท์ล่าสุดก็แพ้เจ้าจิ๊กซอว์คืนไปนะคะก็ไปชกบ้านเขาครั้งหนึ่งก็ไปชกบ้านเขาก็ชนะจิ๊กซอว์มาแบบเบียดเสียดสูสีนะคะก็หนูลงไว้ในข้อมูลเดิมนะไปถึงที่เพชรนำชัยฉันได้ชนะน็อกเพชรนำชัยค่ะหนูไม่ได้มั่วก็มีคนติดตามนะคะบอกว่าข้อมูลหนูผิดหรือเปล่าไม่ผิดค่ะหนูไม่ได้ลงไฟสุดท้ายส่วนเจ้าเพชรหนึ่งนะคะก็หลังๆมาก็ฟอร์มดีนะคะไปชกกับเจ้าโดมทองนะคะก็แพ้มาครั้งหนึ่งเสมอมานะคะก็เบียดเสียดสูสีกันมากๆเก่งมากๆดุดันหัวจิตหัวใจนี่ผ่านเลยนะคะเลือดเต็มเวทีไม่มีใครยอมกันนะคะก็พ่ายมานะคะคู่นี้นะหนูก็ยังออกชอบไปที่สิงห์ดำนะเขาเคยชนะกันมาค่ะก็ชอบไปที่ความขยันความอึดความตื้อดีของเขาค่ะ และคู่สุดท้ายคู่4คู่เอกของรายการเป็นการป้องกันแชมป์นะคะ เพชรบ้านไร่สิงห์มาวินวันนี้เจอกับ2พยัคฆ์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะคะ มุมแดงนะเป็นนักชกรุ่นพี่นะวันนี้ป้องกันแชมป์ส่วน2พยัคฆ์เป็นนักชกรุ่นน้องอายุ17ปีนะคะก็มาท้าชิงแชมป์นะคะ ความสูงนะคะเจ้าเพชรบ้านไร่ในรูปภาพก็ดูตัวเตี้ยกว่านะคะน้องก็ดูสูงกว่าความหนาความอะไรก็พอๆกันนะคะ ส่วนสูงเพชรบ้านไร่168ส่วนเจ้า2พยัคฆ์นะคะ173ก็สูงกัน5เซนนะคะคนนึงเป็นมวยมาจากพัทลุงส่วนอีกคนนึงเป็นมวยมาจากสมุทรปราการเป็นน้องชายของ เป็นหลานชายของเขี้ยวพยัคฆ์นะคะสไตล์การชกของเพชรบ้านไร่นะเป็นมวยเข่าอาชีพขวางหน้าล็อกรัดตีเหนียวแน่นหนึบหนับไส้แรงบู๊ดุดันปลายแข็งแกร่งวันนี้นะดูง่ายๆค่ะถ้าจับวงในติดนะไม่มีหลุดค่ะเหนียวหนึบหนับเหมือนงูเหลือมเลยนะคะถ้าจับในได้เล่นไปเลยค่ะแล้วราคาดีด้วยนะคะเรทเปิดลงมาวันนี้นะลดลงมานะคะไปที่2พยัคฆ์ราคาเสมอนะ2พยัคฆ์นะก็เป็นนักชกรุ่นน้องนะคะการผ่านมวย70ครั้งเท่ากันเลยนะเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องดักสาแข้งโต้เหลี่ยมเหลี่ยมหักเทดีรวดเร็วนะก็หลานเขี้ยวพยัคฆ์นะคะก็เจ้าเพชรบ้านไร่เก่งหรือไม่เก่งไม่รู้นะแต่มีคนมาท้าชิงประมาณ 4-5 รอบแล้วนะก็ไม่เคย หลุดเลยนะเข็มขัดยังอยู่ที่เดิมวันนี้ก็เหมือนกันค่ะหนูก็มองว่าถ้าในเกมเลยนะดูง่ายๆถ้าเพชรบ้านไร่จับในติดจับในติดจับในติดนะคะน้องดิ้นไม่หลุดนะคะหนูก็มองว่าเข็มขัดอยู่ที่เดิมค่ะแต่ถ้ามองแล้วจับในไม่ติดนะคะก็น่าจะเปลี่ยนเอวก็เล่นง่ายๆนะคู่นี้ออกชอบไปที่เพชรบ้านไร่ค่ะ เข็มขัดอยู่ที่เดิมเลทเปิดไปที่ราคา เสมอมุมน้ำเงิน2พยัคฆ์หนูชอบไปที่แดงค่ะ เฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่นะคะทีเด็ด7สีอาทิตย์นี้ชอบหลังชั่ง คู่ที่1นะคะหนูก็ยังออกชอบไปที่เจ้าโชคพิชิตนะคะ ลองไปค่ะก็มองว่ามวยคู่นี้นะออกได้ทั้งสองนะคะก็หนักแรงความหนักแรงหนูมองไปที่น้ำเงินนะแต่ความรวดเร็วหลากหลายดูแบบเชิงมวยดูแบบว่าเหมือนเป็นมวยเหมือนความแบบเขาเรียกว่าอะไรทรงมวยสวยอะต้องอยู่ที่แดงจริงแต่ความหนักแรงนะคะ มวยมีของก็ต้องน้ำเงินค่ะลองไปนะคะก็แล้วแต่ชอบเลยหนูชอบมวยรองค่ะ โชคพิชิตส่วนคู่2นะคะชอบไปที่เป็กค่ะเคยชนะกันมาจะชนะแบบไหนมาไม่รู้แต่ก็รู้ว่าเป็กจะชนะค่ะ และคู่3นะคะชอบไปที่สิงห์ดำนะคะ ไฟล่าสุดหนูลืมบอกค่ะว่าแพ้จิ๊กซอมาเพราะว่าหนูลงในข้อมูลแค่13ไฟ น้องเขาแพ้แค่2ไง หนูลืมลงไฟสุดท้ายนะคะหนูไม่มั่วนะคะก็ชอบไปที่สิงห์ดำค่ะเลทเป็นต่อไม่มากนะคะมีโอกาสออกทั้งสองก็เล่นด้วยความระมัดระวังและคู่4นะคะแชมป์อยู่ที่เดิมค่ะยังไงก็ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ อย่าลืมนะคะถ้าใครสนใจ ข้อมูลหรือว่าเพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆกด Subscribe รอที่ ช่องหนูเลยค่ะมีข้อมูลเด็ดๆมาให้ฟังทุกวันนะคะแล้วก็ใครรักและเอ็นดูหนูนะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยค่ะจะได้เปิดช่องเปิดการมองเห็นในช่องหนูจะได้ ขยันในการหาข้อมูลมาพูดให้ฟังนะคะขอบคุณทุกๆการติดตามและขอบคุณพักยก24พักยกดีๆอย่าลืมนะคะที่หนูเลือกให้ @pk24 ค่ะ